วันนี้การประณามมาจาก องค์กรระหว่างประเทศที่ถือว่าเป็นองค์กรหลักของประชาคมโลกก็คือสหประชาชาติ จะเป็นเสือกระดาษหรือไม่เสือกระดาษนะก็แล้วแต่คิดแต่ว่าวันนี้ออกมาอย่างเป็นทางการ เป็นรายงานของคณะทำงานอิสระของ UN คือระดับของการ ปฏิบัติ การทางการทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาเนี่ย มีหลายคนนะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำว่า genocide หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เพราะว่า พอใช้คำว่า genocide หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย มันคือขั้นสุดของความไร้มนุษยธรรมเอางี้ดีกว่า คือความไร้มนุษยธรรมเนี่ยมันก็ มีระดับเนาะระดับที่แบบหนักที่สุดเนี่ยเลวร้ายที่สุดก็คือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนที่ยิวเคยเจอเมื่อช่วงสงครามโลกที่2แล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซามันก็จะมีคนที่เป็น liberal นะเสรีนิยมบอกว่าเฮ้ยมันเข้าข่ายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วแต่ว่า UN น่ะสงวนท่าทีมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อบ่ายที่ผ่านมานะฮะ รายงานของคณะกรรมการสอบสวนอิสระระหว่างประเทศเกี่ยวกับดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองระบุว่าตอนนี้มีเหตุผลอันสมควรที่สามารถสรุปได้ว่ามีการกระทำฆ่าล้างเผ่าพันธุ์4อย่างจากทั้งหมด5อย่างที่ถูกบัญญัติไว้ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ตั้งแต่อิสราเอลเปิดสงครามกับฮามาส อันที่1คือเกิดการสังหาร สมาชิกในกลุ่มชาติพันธุ์เชื้อชาติหรือศาสนาอันที่2ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อร่างกายจิตใจแก่สมาชิกในกลุ่มชาติพันธุ์เชื้อชาติหรือศาสนา อันที่3การจงใจสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อทำลายกลุ่มอันที่4ป้องกันการเกิดของกลุ่มประชากร การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มีทั้งหมด5ลักษณะ สิ่งที่อิสราเอลทำในฉนวนกาซาเข้า4ลักษณะแล้ว นะโดยรายงานอ้างอิงก็ รายงานได้อ้างอิงถ้อยแถลงของบรรดาผู้นำอิสราเอลและรูปแบบการปฏิบัติการของ IDF ว่าเป็นหลักฐานของความจงใจฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแต่ว่าวันนี้ กระทรวงต่างประเทศของอิสราเอลปฏิเสธข่าวนะแล้วก็ออกมาระบุว่า รายงานนี้มี bias นะหรือว่ามีความ จะเรียกว่าอะไร ความโน้มเอียง นะความโน้มเอียงแล้วก็ล่าสุดนะขึ้นข่าว เมื่อสักครู่ CNN รวมถึงสำนักข่าวต่างประเทศแทบทุกสำนักรายงานว่าตอนนี้อิสราเอลกำลังเปิดฉากปฏิบัติการ ทางการทหารครั้งใหญ่ในกาซาซิตี้นะเพื่อที่จะกวาดล้างกลุ่มฮามาสตามรายงานข่าวที่ขึ้นมา เมื่อวานนะมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเดินทางไปที่อิสราเอล เดี๋ยวอันนั้นค่อยไว้ทีหลังนะ แล้วก็เจอกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูประกาศนะว่า คนอื่นจะว่ายังไงเราไม่สนใจ สิ่งที่สหรัฐ จะทำก็คือจะยืนหยัดสนับสนุนอิสราเอลอย่างหนักแน่นต่อไปนะตรงนี้สำคัญมากเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพราะอะไรเดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่ะ
And the people of Gaza deserve a better future, but that better future cannot begin until Hamas is eliminated. That better future and that kind of peace is not even possible until the hostages are released, all of them, every single one. And so that's what we continue to be focused on. That's what the president wants to see happen, and that's what you can count on our unwavering support and commitment to see come to fruition. As far as the president's been clear on the ongoing issues in Gaza, and that is that every single hostage, both living and deceased, needs to be home immediately. Hamas can no longer continue to exist as an armed element that threatens the peace and security, not just of Israel, but of the world, and that the people of Gaza deserve a better future, one that cannot begin until Hamas is eliminated and until all of the hostages, both living and deceased, are home.
คือ ในวันที่ไม่มีใครเอาแต่สหรัฐประกาศยืนเคียงข้างกับอิสราเอลเนี่ยถามว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจไหมก็ไม่น่าแปลกใจเพราะถ้าเกิดกลับไปดูประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของทั้งสองชาตินี้คือเหนียวแน่นมากนะคะถ้าย้อนกลับไปหลังสงครามโลกครั้งที่2นะซึ่งสงครามโลกที่2ความที่เป็น โศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งก็คือชาวยิวนะถูกฮอโลคอสต์หรือว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คนยิวกว่า6ล้านคนเสียชีวิตนะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย ชาวยิว ก็ได้รับความเห็นอกเห็นใจนะจากการที่มีชะตากรรมที่ถูกตามล้างตามฆ่าแบบนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวในสหรัฐเนี่ยมันก็เลยเกิดกระบวนการ ที่เขาเรียกว่า สนับสนุนให้เกิดรัฐ อิสราเอลเพื่อให้ชาวยิวได้มีที่มีทางเป็นของตัวเองไม่ต้องโยกย้ายถิ่นฐานไม่ต้อง เร่ร่อนอีกต่อไปเพราะว่าก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะหรือในช่วงสงครามโลกที่2เนี่ยคนยิวไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเองนะอยู่ยุโรปบ้างอยู่อเมริกาบ้างอยู่หลายที่แต่ส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปกับอเมริกา เพราะฉะนั้นพอหลังสงครามโลกสิ้นสุดเนี่ยก็มีการสนับสนุนให้เกิดรัฐอิสราเอลนะแล้วคนที่สนับสนุนแบบ สุดกำลังชาติหนึ่งก็คือสหรัฐนะก็เลยเป็นที่มาของการที่สหประชาชาติได้มีการประกาศแบ่งดินแดนปาเลสไตน์ ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศอิสราเอลเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาเนี่ยออกเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งให้ชาวปาเลสไตน์อาหรับปาเลสไตน์ส่วนหนึ่งให้อิสราเอลและอิสราเอลก็ประกาศตั้งประเทศนะ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย สหรัฐเป็นชาติแรกๆที่ประกาศรับรองการเกิดขึ้นของรัฐอิสราเอลอย่างเป็นทางการตอนนั้นสหรัฐนำโดยประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนนะฮะแล้ว เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่สหรัฐโดยประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนให้การสนับสนุนการเกิดรัฐอิสราเอลเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวกับนักธุรกิจเชื้อสายยิวอเมริกันก็คือเอ็ดเวิร์ด จาคอบสันนะฮะซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลักดันโน้มน้าวให้สหรัฐมีจุดยืน เพื่อรับรองการเกิดขึ้นของรัฐยิว เพราะฉะนั้น อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สหรัฐต้องทำอย่างนั้นก็คือสนับสนุนอิสราเอลตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็เพราะว่าภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางช่วงนั้นเนี่ย พอหลังสงครามโลกที่2เนี่ยมันเป็นสงครามเย็นนะสู้กันระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตสหภาพโซเวียตตอนนั้นเนี่ยเริ่มให้การสนับสนุนทางการทหารอย่างเป็นรูปธรรมกับรัฐ ในตะวันออกกลางหลายประเทศอย่างเช่นซีเรียจอร์แดนนะรวมถึงอียิปต์ด้วยอียิปต์นี่อยู่แอฟริกาเหนือนะ มันก็เลยทำให้สหรัฐจะต้อง เอาอิสราเอล มาเป็นพวก จากที่เคยมีเฉพาะเหตุผลเรื่องความเห็นอกเห็นใจหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวก็เป็นเหตุผลในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะสหรัฐต้องมีพันธมิตรในตะวันออกกลางเพื่อคานอำนาจกับสหภาพโซเวียตแล้วหลังจากนั้นมาก็ส่งความช่วยเหลือทางการทหารให้กับอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็แม้อิสราเอลจะผ่านช่วงเวลาที่ทำสงครามใหญ่กับชาติอาหรับอย่างเช่นสงคราม6วันในปี 1967 นะสงคราม6วันก็คือชาติอาหรับซีเรีย อียิปต์รวมถึง อียิปต์ไม่ได้อยู่แอฟริกาเหนือขออภัยเมื่อกี้พี่นาเบลอ <laughs> อียิปต์อยู่ที่ตะวันออกกลางนะ เราไปนึกถึงอีกประเทศหนึ่ง ขออภัยดีซูดานอันนั้นมันซูดานขออภัย ตอนนั้นอียิปต์นะซึ่งอยู่ติดกับอิสราเอลทางตอนใต้ ซีเรีย แล้วก็จอร์แดนนะบุกอิสราเอลอิสราเอลก็ใช้เวลา6วันนะผลักดันชาติอาหรับออกไปได้สำเร็จแล้วก็ไปยึดพื้นที่จำนวนมากของชาติอาหรับได้อย่างเช่นแหลมไซไนของอียิปต์อย่างเช่นที่ราบสูงโกลานนะรวมถึง บริเวณบางส่วนของจอร์แดนด้วยก็คือดินแดนที่เรียกว่าเขตเวสต์แบงก์ในปัจจุบันนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสหรัฐก็ให้การสนับสนุนอันนี้ แค่พากลับไปดูว่าความหนักแน่นของสหรัฐต่ออิสราเอลเนี่ยมันต่อเนื่องมายาวนานเป็น80ปีแล้วนะความช่วยเหลือของสหรัฐที่มีต่ออิสราเอลมันก็ต่อเนื่องมาความช่วยเหลือหลักๆมันจะมี2อันอันแรกก็คือเงินนะ ทุกปีเนี่ยสหรัฐจะให้เงินประมาณ 3,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่ออิสราเอลเพื่ออะไรเพื่อให้อิสราเอลไปใช้ในการพัฒนาความ มั่นคง และเสริมสร้างศักยภาพด้านกลาโหม อย่างเช่นการคิดค้นผลิตอาวุธขีปนาวุธอะไรต่างๆนานานะให้ทุกปี แล้ว ในช่วงของ การเกิดสงครามในฉนวนกาซาเนี่ย แน่นอนว่าสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็ตามจุดยืน ก็คืออยู่กับอิสราเอลนอกเหนือจากเงินที่ส่งให้ทุกปีแล้วเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ โอ้เข้าไปอิสราเอลแบบ อยากได้อะไรแทบจะได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเฮ้ย อันเนี้ย ถ้าเกิดอิสราเอลมือหนักเกินไปแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่สหรัฐจะยุติการ supply หรือการส่งอาวุธให้กับอิสราเอลเพื่อที่ทำให้อิสราเอลไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการทำสงครามในฉนวนกาซาแต่แม้กระทั่งช่วงรัฐบาลของไบเดนเนี่ยก็ไม่ตัดสินใจแบบนั้นนะการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ยังส่งไปตลอดเวลานะแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ชัดเจนนะภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศประกาศนะคะบอกว่ายังไงก็จะอยู่กับอิสราเอลแปลว่าอะไรแปลว่าการสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงเงินก็จะมีอย่างต่อเนื่องนะคะ